เปิดตัวลูกไม้ใต้ต้น วิทย์ ภูธฤทธิ์ ยิ่งโตยิ่งได้พ่อ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มากความสามารถ อย่างวิทย์ ภูธฤทธิ์ เป็นนายแบบและนักแสดงชาวไทย และทราบกันดีว่าหนุ่มวิทย์นั้นเคยคบหากับหทัยเทพธีรธาดา ผู้เป็นมารดาของดอนธีรธาดา แต่ไม่มีบุตรด้วยกัน และเลิกรากันในปีพ.ศ. 2558 หลังเลิกรากับหทัยเทพหนุ่มวิทย์นั้นก็ได้มีภรรยาใหม่ มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ชื่อน้องสุธิดา หรือน้องเบลล่า และหลังจากประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าถอดเขี้ยวเล็บ หนุ่มวิทย์ภูธฤทธิ์ก็ดูจะหลงลูกสาวน้องเบลล่าเป็นอย่างมาก ทั้งไอจีที่ลงรูปน้องเบลล่าอยู่ตลอด แถมน้องเบลล่าก็น่ารักเหมือนตุ๊กตาใช่เล่น อย่างนี้นี่เองคุณพ่อวิทย์ถึงทั้งรักทั้งหลง จนเรียกได้ว่าไม่อยากให้น้องเบลล่าคลาดสายตาเลยทีเดียวและตอนนี้น้องเบลล่าก็โตขึ้นมา เรียกว่าความน่ารักความสดใสตามคุณพ่อมาติดๆ ยิ่งโตยิ่งน่ารักจริงๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ